ครับไปดูความเคลื่อนไหวของคปทนะครับเรื่องกัมพูชาก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับ
ครับ
ความเคลื่อนไหวของคปทในวันนี้ก็คปทนะครับนำโดยพิชิตชัยมงคล แล้วก็กองทัพธรรมนะไปติดตามทวงถามกับผบตรนะครับพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรหลังจากที่ก่อนหน้านี้คปทเนี่ยเขาไปยื่นหนังสือขอให้มีการตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงและให้มีคำสั่งไล่ออกพลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุผู้ช่วยผบตรและพลตำรวจโททวีสินเวชวิธานนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ หลังมีมติของแพทยสภาสอบจริยธรรมทางวิชาชีพนะคือเขาเคยยื่นไปแล้ววันนี้ก็ไปทวงถามนะครับ นายพิชิตเนี่ยนะครับก็บอกว่าหลังมีมติจากแพทยสภาลงโทษบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะครับทั้งสองคนเนี่ยนะวันนี้ทางกลุ่มคปทจึงมาขอเรียกร้องให้ตำรวจสองนายนี้ออกจากราชการไว้ก่อน และไม่สมควรที่จะได้รับตำแหน่งสูงขึ้น ควรที่จะไล่ออกและเรียกร้องให้ทางผบตรตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดำเนินคดีเกี่ยวกับอาญาและวินัยโดยเฉพาะมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ที่เป็นความผิดร้ายแรงโดยเร็ว
ครับ
และผบตรต้องทำอย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วก็คือเขาบอกความผิดต่างๆมันชัดเจนอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะแต่ว่า ทำไมถึง ได้รับการเหมือนกับอยู่ในข่ายที่จะได้เลื่อนยศขึ้นไป
อืม
อ่านะ มีบัญชีออกมาไง
ก็น่าประหลาดนะ ถ้าจะได้เลื่อนยศนะ ก็น่าประหลาดเลยล่ะ เพราะว่าแพทยสภาเนี่ยก็ลงมติ
อ่า
ในการลงโทษ
ครับ
ใช่ไหมครับ
หกเดือนสามเดือนอ่า
ยืนยันมติโดยการที่หลังจากถูกวีโต้จาก สภานายกพิเศษมาแล้วด้วย
อ่า
นะ สังคมไทยเห็นหมดทุกคน สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เห็นหรืออย่างไร ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับโอเคเราไปฟังเสียงของทางคุณพิชิตชัยมงคลหน่อยนะครับ
ครับซึ่ง มีไหม อ่ามีเสียงพิชิตไหม
ครับ
นายแพทย์ด้วยแต่กระทำผิดจริยธรรมเสียเอง ไปช่วยเหลือนักโทษเสียเอง คนแบบนี้มันต้องปลดออกและไล่ออกสถานเดียว วันนี้มายื่นเรียกร้องมาทวงถามหนังสือเมื่อ สิบหก มิถุนา ได้กระทำไปถึงไหน ได้เร่งดำเนินการไปถึงไหน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผมเข้าใจว่าท่านเป็นคนซื่อเป็นคนมือสะอาดทำงานตรงไปตรงมา วันนี้ขอความตรงไปตรงมาจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตั้งกรรมการสอบวินัยไม่ใช่เรื่องยาก ผมเรียนไปก่อนหน้านี้ว่า ความผิดพื้นฐานมันมีแพทยสภาสอบไว้แล้ว ท่านแทบไม่ต้องสอบความผิดอื่นใด มีคณะกรรมการขึ้นมาก็ยืนตามมติของแพทยสภา ก็สามารถตันวินัยในตำรวจทั้งสองท่านได้ ผมนี่ก็ไม่ได้มีอะไรติดใจกับนายแพทย์ทั้งสองท่าน ไม่มีอะไรเป็นการส่วนตัวกับท่านทั้งสองเพียงแต่ว่าท่านไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันไปรับใช้กระบวนการที่ช่วยเหลือทักษิณชินวัตร ไปทำให้ผู้ต้องขังเด็ดขาด ที่ยอมรับสารภาพสำนึกผิดต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อองค์พระมหากษัตริย์ว่าสำนึกผิดแล้ว ยอมรับผิดแล้ว แต่ไม่ยอมรับโทษ เพราะอะไรเพราะพวกท่านช่วยกันช่วยเหลือ ให้นักโทษคนหนึ่งไม่ต้องกลับไปสู่เรือนจำ กระบวนการที่มันบิดเบี้ยวพานักโทษออกมา แล้วเข้าไปสู่ชั้นสิบสี่ เป็นเทวดาอยู่ชั้นสิบสี่ มันเป็นขบวนการที่พวกคุณร่วมมือกันทำเป็นขบวนการ ตำรวจเป็นหน่วยงานที่ต้องผดุงไว้ซึ่งกระบวนการยุติธรรมเป็นต้นน้ำของกระบวนการยุติธรรม แต่ถ้าต้นน้ำมันบิดเบี้ยว แล้วคุณจะมีหน้ามากล้ายืนหยัดรักษากฎหมายได้อย่างไร วันนี้เมื่อคุณเป็นต้นทางใช้ช่องว่างใช้เงื่อนไข
อ่า
ครับทีนี้ก็มีคนมารับหนังสือ
ฮะ ครับ
นะครับเป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทอาชยนไกรทองนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยเอาทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเพิ่งจะได้รับหนังสือมติจากแพทยสภาเองนะคุณพิชิต
ครับ เอาเหรอมาเดินทางมาช้าจังนะ
เออใช่ ใช่ <laughs> มันติด
ส่งไปรษณีย์ค่ายไหนเนี่ย
ไม่รู้มันติดขัดตรงไหน
ส่งไปรษณีย์ไทยสิครับแบบลงทะเบียนนะวันเดียวถึงเลยเออ
<laughs> เออเนี่ย โดยมตินั้นนะได้มาถึงแล้วและทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็มอบให้สองหน่วยไปดำเนินการก็คือกองวินัยของสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีการประชุมพิจารณาและมีความเห็นให้ผบตรได้รับทราบและปฏิบัติในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
อ่า อ่า ครับ อืม อ๋อ ครับ
ส่วนที่สองเป็นงานบริหารสำนักงานกำลังพล โดยสำนักงานกำลังพลก็จะได้มีความเห็นคือยังนะแต่ว่าจะได้ตอนนี้ยังไม่มีความเห็นเพิ่งได้รับมาเดี๋ยวทำความเห็นส่งไป เสนอผบตรเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องส่วนต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ช้าครับคุณบุญยอดครับไม่ช้าเลยฮะ
ไม่ช้านะครับอ๋อครับ
ไม่ช้านะครับคุณพิชิตใจเย็นๆหน่อยนะ
ได้รับเรื่องแล้วนะฮะอ่านะฮะ
เออคุณนัทเซอร์คุณหมอเขียวใจเย็นๆหน่อย
คดีพระละเร็วเลยนะ
เออเนี่ยมันนี่มันเพิ่งมาเองนี่เราเออ
คดีพระละศึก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 เลยนะเหมือนคดีคดีนี้ช้านะอ่า
นะครับ อ่าก็สรุปแบบนี้แหละนะว่า นี่โทษการขนส่งไปแล้วนะ
อ่าครับ
เออ
ไม่ไม่เขาอาจจะมติกว่าจะออกมาทางเป็นราชการอ่ะหนังสือราชการกว่าจะเซ็นกันกว่าจะอะไรกันกว่าจะส่งมารับเรื่องแล้วรับปั๊บแล้วก็ยังกว่าจะส่งไปให้รับรู้อีก
เป็นทางการนะเออ เออ ดีมาเดี๋ยว ขึ้นเป็นรองผบตรพอดีเลยตอนนั้นนะ
อืมนะทีหลังเงินเดือนช้าๆหน่อยก็ได้นะเออเงินเดือนเงินเงินค่าปรับอะไรเงี้ยนะช้าๆกันให้หมดทุกอย่างเลยไหม
นะฮะ เงินเดือนช้าไม่ได้ครับ เออ
นะตำรวจไทยจริงๆไม่ทันใจจริงๆนะฮะ
อืม